สมองล้านอนไม่อิ่มตื่นมาแล้วยังเพลีย สมาธิไม่มาอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืน ทั้งเหนื่อยทั้งตื้อคิดอะไรไม่ออกหงุดหงิดแบบไม่มีเหตุผล แต่รู้ไหมตัวช่วยดีๆอาจอยู่ในครัวเรานี่เอง เปลือกมะกรูดกลายเป็นผู้ช่วยให้หลับสบายได้แบบธรรมชาติ วิธีง่ายๆ นำผิวมะกรูดไปฝานบางๆแล้วตากให้แห้ง ใช้แค่สี่ห้าชิ้นชงกับน้ำร้อนดื่มอุ่นๆก่อนเข้านอน กลิ่นหอมสดชื่นของมะกรูดจะช่วยปลอบประสาท ให้ใจสงบหลับลึกขึ้นพอตื่นมาก็รู้สึกโล่งสมองเบา ไม่เวียนหัวไม่ตื้ออารมณ์ดีแบบไม่ต้องพึ่งยา นอกจากช่วยเรื่องการนอน ยังช่วยลดอาการแน่นท้องจุกเสียด ขับลมได้อย่างอ่อนโยนเป็นตัวช่วยยามอืดแบบธรรมชาติ กลายเป็นสมุนไพรเล็กๆที่ควรมีติดครัวไว้เสมอ หลับดีสมองใสร่างกายเบาสบายขึ้นทุกเช้า แค่มีเปลือกมะกรูดตากแห้งติดบ้านก็เปลี่ยนคืนที่นอนไม่หลับ ให้กลายเป็นคืนที่พักผ่อนได้จริง